นายกรัฐมนตรีนำประชุมคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์พร้อมเชิญชวนคนไทยร่วมสวมใส่กางเกงเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นโปรโมทในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เข้าร่วม นายกรัฐมนตรีได้ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันโปรโมทเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะแนวคิดที่จะมีกางเกงประจำของแต่ละจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันมีสีสันสวยงามโดยช่วงเทศกาลสงกรานต์อยากให้ประชาชนใส่กางเกงประจำจังหวัดและร่วมสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้านการดีไซน์ของจังหวัด สำหรับการประชุมซอฟต์พาวเวอร์ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของปีหลังจากที่ร่วมกันทำงานมาอย่างต่อเนื่องในการยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในหลายๆด้านผ่านการท่องเที่ยวในด้านต่างๆให้ต่างชาติเข้าใจจนเป็นที่ชื่นชอบในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมากขึ้น
ต้องขอขอบคุณปีที่ผ่านมานะคะที่ทุกท่านทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่แล้วก็ยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยได้จริงๆในหลายๆด้านแล้วก็เห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะผ่านการท่องเที่ยวผ่านซอฟต์พาวเวอร์ในด้านต่างๆเนี่ยก็ทำให้ต่างชาติเข้าใจแล้วก็ชอบในซอฟต์พาวเวอร์ของเรามากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวดิฉันรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ความร่วมมือทั้งจากภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันก็คงไม่ออกมาเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนแล้วก็น่าประทับใจแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายค่ะแล้วก็แน่นอนว่าปีนี้เราก็ยังจะร่วมกันทำงานต่อไปให้ซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะคะไปสู่สายตาชาวโลกแล้วเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลกต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ